ก็สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดในหัวข้อ OTE นะครับหรือ ย่อมาจากคำว่า Optimal Trade Entry นะครับก็คือเป็นเทคนิคหนึ่งในการเข้าเทรดแบบ ict นะครับ ซึ่งมันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ จากกราฟเราจะเห็นว่าทางซ้ายมือเนี่ยราคาทำ lower low นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมีการ วิ่งกลับขึ้นไปนะฮะ break structure ตรงนี้นะครับ แล้วก็ราคามีการย่อตัวลงมานะครับที่ระดับ Fibo ซึ่งที่วัดจากจุดต่ำสุดไปจุดสูงสุดที่ระดับเลเวล หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับหลังจากนั้นก็ราคามีการวิ่งกลับขึ้นไป ในภาพนี้เราเห็นอะไรบ้างนะครับ เราจะเห็นว่าจากเดิมเนี่ยราคาทำ lower low ใช่ไหมครับเมื่อเทียบกับ low นี้นะครับหลังจากนั้นมีการวิ่งกลับขึ้นไป ชนะ high ก่อนหน้าได้นะครับทำลาย high ก่อนหน้าได้แบบนี้ตรงนี้เนี่ย เรามองว่ามีนัยยะของการที่ Smart Money นะครับเข้ามากวาด liquidity นะครับแล้วก็ต้องการที่จะ วิ่งกลับขึ้นไปหรือว่าถีบตัวเองเนี่ยถีบราคาเนี่ยให้กลับไป จากจุดที่เข้าซื้อเนี่ยให้ไกลที่สุดนะครับเกิดเป็น displacement แบบ energetic คือแท่งเทียนยาวๆใหญ่ๆนะครับวิ่งไปแรงๆแบบนี้นะครับแบบนี้การเทรดแบบ OTE เนี่ย จะมีประสิทธิภาพสูงนะครับ เมื่อภาพมันเกิดแบบนี้นะครับเวลาที่มัน retracement กลับมาที่ระดับราคา หกสิบเอ็ดจุดแปด ของ Fibo เมื่อกางจากต่ำสุดไปสูงสุดเนี่ยแบบนี้ จุดตรงนี้เนี่ยถ้ามี fairvaluegap นะครับหรือ orderblock ตรงนี้นะครับการเข้าเทรดแบบ OTE เนี่ย จะมี potential สูงมากในการที่ราคาจะ วิ่ง ขึ้นต่อนะครับโดยที่ เป้าหมาย ที พี แรกเนี่ยก็คือ อที่ high เดิมนะครับซึ่งเราจะมองว่าตรงนี้ ก็จะมี liquidity ในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดคนที่เข้า sell เนี่ยก็จะวาง stop loss ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเราเข้าเทรด OTE เพื่อเข้าไป จับคู่ออเดอร์นะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าเทรด long เราต้องการ order sell ตรงนี้ถูกไหมฮะแบบนี้เราก็จะมองว่าเป้าตรงนี้คือ ที พี หนึ่ง นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่มองใน time frame ที่สูงขึ้นจุดนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะวิ่งในรอบใหญ่ ในการ bias ขา buy นะครับการเข้าเทรดแบบ OTE เนี่ยจะสามารถเข้าเทรดได้ตลอดทางจนถึง buy side liquidity ในของ time frame ที่สูงขึ้นก็เป็นไปได้จากตัวอย่างนะครับก็คือ สังเกตว่าราคาขึ้นไปทำ high high และวิ่งลงมา break low ตัวนี้ทำ lower low หลังจากนั้นเนี่ยราคาทำสวิงย่อยและ break high ก่อนหน้าได้แบบนี้ด้วยความ รวดเร็วนะครับเห็นไหมฮะ เพราะอะไรเพราะว่า Smart Money เนี่ยต้องการที่จะถีบราคาออกห่างจากจุดที่พวกเขาเข้าให้ได้ไกลที่สุดมันจึงเกิดแท่งเทียนแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมองว่าสวิงเนี้ยมี potential มากนะครับให้เรากาง Fibo จากจุดต่ำสุดไปจุดสูงสุดและ คาดหวังว่าราคาจะกลับมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับระดับเลเวล Fibo ตรงนี้ มองให้มองว่าทางซ้ายเนี่ยมี ระดับราคาหรือว่ามี confluence อะไรอย่างเช่นมี fairvaluegap ไหมมี orderblock ไหมนะครับแบบนี้เนาะ อย่างกราฟตัวนี้นะครับมี orderblock ชุดนี้นะครับเราก็มองว่าเป็น confluence ที่เราจะ มั่นใจในการเข้าเทรด buy ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับเราสามารถเข้าเทรดจุดนี้ได้เลย โดยที่เป้าราคานะครับก็คือไปเก็บ ที พี ที่ swing high เดิมสังเกตว่าที่จุดนี้นะครับก็ราคายังไม่ถึงดีเนาะนะครับเขาลงมาให้เราเก็บ หรือเข้าอีกทีหนึ่งแล้วก็ราคาก็วิ่งขึ้นไปทะลุ ตรงจุดนี้แบบ สวยๆเลยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ไหลขึ้นเลยนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับก็ เหมือนกันครับราคาค่อยๆโรยลงมาโรยลงมาโรยลงมานะครับทำ lower low ทำ lower low จากนั้นมีการวิ่งแบบ รุนแรงเลยนะครับในช่วงเวลาเนี่ยฮะตอนช่วงเวลานิวยอร์ก kill zone พอดีนะครับสองทุ่มครึ่งนะครับวิ่งขึ้น แบบนี้ นะครับเรามองว่าชุดนี้ เป็นชุดที่ Smart Money นะครับเข้ามา take position เป็น long position นะครับ เราจะมองว่าสวิงเนี้ยเป็น potential มากเลยนะครับให้กาง Fibo จากจุด ต่ำสุดไปจุดสูงสุดและ มองหาระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ในเลเวลนี้ หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้นะครับโอเคตรงนี้มี มีตัวสวิงนี้มี order block ตัวนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าราคานะครับมีการ break structure ตรงบริเวณนี้ นะครับเราก็จะมองว่าระดับราคา แถว หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก เนี่ยเป็นจุดที่น่าเข้าเทรด นะครับซึ่งก็เราสามารถที่จะ pending order หรือเข้าแบบ market order ก็ได้แบบนี้นะครับ โดยที่เราคาดหวังราคาว่าจะกลับไป ที พี ที่ swing high เดิมนะครับ และเมื่อถ้าราคามันเบรกจากกรอบชุดนี้ออกไปได้นะครับโอกาสที่ราคาจะไหลขึ้นไปได้อีกก็มีมากเช่นกันนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็ไม่ได้เข้าเทรด OTE แค่เฉพาะจุด reversal แบบนี้นะครับก็เขาก็จะหาสวิง ย่อยๆที่เทรดขึ้นไปจนหา buy side liquidity ในระดับ time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ พอมันเบรกกรอบชุดนี้ไปหาจังหวะย่อ buy ขึ้นย่อ buy ขึ้นโดยใช้ OTE ก็ได้เหมือนกัน ตัวอย่างต่อไปจากตัวอย่างนี้กราฟเป็น bearish มา และมีการ reversal ขึ้นไป break structure นะครับ high ล่าสุดแบบนี้ แท่งเทียนที่เราเห็นแบบนี้นะครับคือแท่งเทียนที่ค่อนข้าง แข็งแรง ถูกไหม ถ้าเรามองเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ ราคาทำ lower low แต่วิ่งเบรกกรอบ หรือวิ่งเบรก ชนะ high ก่อนหน้าแบบนี้ได้นะครับ เรากาง Fibo จากต่ำสุดไปสูงสุด มองหาที่ระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปด มีระดับ fairvaluegap หรือ orderblock ตัวไหนรับไหมนะครับ ซึ่งจากภาพนี้มี fairvaluegap ตรงนี้รับ นะครับ เราสามารถ pending order นะครับในระดับ ตรง หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือ fairvaluegap ตรงนี้ได้เลย นะครับ เพราะเป็น confluence กัน และคาดหวัง ที พี ที่ระดับ high ก่อนหน้าตัวนี้ได้เลยนะครับ หากราคามีการเบรกขึ้นไปนะครับ แบบนี้แปลว่าเราเก็บ ที พี หนึ่ง ได้แล้วถูกไหมครับ ซึ่งบางคนที่ไม่ได้เข้าในจังหวะแรกเนี่ยนะฮะ ก็สามารถเข้าที่จังหวะสองได้ เพราะว่าตอนนี้เรามองว่าราคาเนี่ยนะครับ ถ้ามองใน time frame ย่อยนะครับ แท่งเทียนแท่งนี้เนี่ย บ่งบอกถึงการเข้าซื้อที่รุนแรงนะครับ แล้วก็ขึ้นไป ที พี อย่างรวดเร็วนะครับ แบบนี้ การเข้าซื้ออย่างรวดเร็วรุนแรงแบบนี้นะครับ เรามองว่าเป็น potential swing นะครับ เพราะว่าราคาเพิ่งจะกวาด liquidity มาและ break structure อย่างรวดเร็ว เรากาง Fibo เลยครับ จาก จุดต่ำสุดไปสูงสุดนะครับ retracement มา หกสิบเอ็ดจุดแปด เข้าเทรดที่ จุดนี้ได้โดยที่สามารถเก็บ ที พี แบบ ในภาษา ict เราจะเรียกว่า low hanging fruit นะครับ ที่ ที พี ตรงนี้ได้เลย ในตัวอย่างนี้นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับ ราคาเนี่ยถ้าดูจากทางฝั่งซ้ายสุดเลยนะฮะ ขึ้นมาแล้วก็มีการย่อตัวลงมาแบบนี้นะครับ ในเชิงโมเมนตัมของชุดนี้นะครับ ก็คือเรามองว่าเป็นการทำ bearish ใช่ไหมครับ แต่ว่าราคา ได้ทิ้งนะครับ ร่องรอยตรงนี้ไว้ก็คือมีการวิ่งกลับขึ้นไปอย่างรวดเร็ว break structure ตรงนี้นะครับ เรามองว่า smart money เนี่ยมีมีความต้องการที่จะให้ราคาเนี่ยวิ่งกลับขึ้นไปเป็น bullish อีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วระดับราคาที่เราสนใจคือระดับนี้นะครับ เขา break structure ไป เรากาง Fibo นะครับ เพื่อนๆบางคนบอกว่าเรากาง Fibo จากจุดนี้ไปจุดนี้ได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับ เพียงแต่ว่าในกราฟตัวอย่างเนี้ยนะครับ ในจังหวะที่เขา break structure ชุดนี้เขาเบรกอย่างแรงมากๆนะครับ เราก็เลยมองว่าการกาง Fibo จากแท่งเทียนของชุดที่ เป็นแท่งที่เบรกอย่างแรงๆ จากต่ำสุดไปสูงสุด ลงมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วเข้าเทรดใน time frame ย่อยหรือถ้าเรามองใน time frame นี้คือจุดที่ break structure ใช่ไหมครับ อ่า จุดนี้จะเป็นเราจะมองเป็น breakerblock นะครับ พอ breakerblock เนี่ยระดับราคาเนี้ยจะเป็นระดับราคาที่ รับอยู่หรือพูดง่ายๆคือถ้าคนที่เล่นแนวรับแนวต้าน ก็จะใช้มันเป็น จุดที่ เข้า buy ตรงนี้นั่นเอง คือการเปลี่ยนจากแนวรับเป็นแนวต้าน เข้า buy ตรงนี้ low hanging fruit ก็คือระดับ high เดิม นะครับ ระดับราคาที่เราจะไป ที พี ข้างบนก็คือต้องมองในระดับ ตัว time frame ที่ใหญ่ขึ้นนั่นเอง สรุปก็คือโดยส่วนตัวผมแล้วนะครับ การเข้าเทรดแบบ OTE นะฮะก็จะเกิดได้ แบบมี ประสิทธิภาพมากก็คือจะต้องเป็นสวิงที่เกิดขึ้นหลังจากที่ราคาได้กวาดสภาพคล่อง ไปก่อนหน้าแล้วนะครับ แล้วให้เราดู displacement หรือแท่งเทียน ว่ามัน energetic ไหม มัน รวดเร็ว มันรุนแรงไหม ในการที่จะ break structure ในชุด structure ย่อยนะครับ ถ้ามองว่าเกิด liquidity แล้วนะครับ displacement มี energetic มี แท่งเทียนใหญ่ยาวนั่นเองนะครับ break structure แล้ว เป็น potential swing นะครับ เราสามารถกาง Fibo จากต่ำสุดไปสูงสุด นะครับ มองหาระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นั้นมี fairvaluegap ไหม มี orderblock ไหม ถ้ามีนั่นคือ confluence นะครับ เรา pending order ณ จุดนั้นได้นะครับ แบบมั่นใจนะครับ อย่าลืมว่าเราเข้าเทรดแบบ probability mindset เราไม่ได้คาดหวังว่าจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้ง probability mindset คืออะไร probability mindset หมายถึง ในทุกๆการเทรด สิบ ครั้ง หรือ หนึ่งร้อย ครั้ง เรา มี winning ratio กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆทำ back test ซึ่งการที่เราเข้าเทรด OTE ด้วย probability mindset จะทำให้เรากลายไปเป็น profitability trader แน่นอนนะครับคำว่า profitability trader หมายถึงว่าคุณจะกลายเป็นนักเทรดที่มีกำไรอ่ะ เออ เพราะว่าการที่คุณเข้าเทรดที่ระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วไปเก็บกำไรที่ไฮล่าสุดเนี่ย คุณจะมี อาร์ อาร์ อยู่ประมาณ มากกว่าหนึ่งอ่ะนะครับ มันจะมากกว่า หนึ่งจุดห้า ขึ้นไป นะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วหากคุณมีอัตราชนะมากกว่า ห้าสิบ คุณจะกลายเป็นนักเทรดที่มีกำไรในระยะยาวอย่างแน่นอน นะครับ ถึงตรงนี้นะครับผมก็จะชวนให้เพื่อนๆเนี่ย เอาความรู้ชุดนี้นะครับไปลองทำ back test อย่างน้อย หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือน แล้วลองเก็บสถิติดูนะครับว่า เพื่อนๆเนี่ย มี risk reward หรือมีกำไรที่เป็นบวกหรือเปล่า นะครับ ถ้ามันมีกำไรที่เป็นบวกนั่นหมายความว่าเพื่อนๆมาถูกทางแล้ว แล้วสำหรับคลิปหน้าเนี่ยนะครับผมจะเจาะลึกในเรื่องของ OTE สำหรับการมา scalping นะครับ ซึ่งตัวผมเองจะเทรดดัชนีเป็นหลักนะครับ ซึ่งบางครั้งก็จะใช้เทคนิคนี้ไปเทรดกับคู่เงินบ้างนะครับ ก็ในคลิปหน้าก็จะมาเจาะลึกกัน scalping forex และดัชนีนะครับ ก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ